พยากรณ์อากาศเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน หกห้า ครับ ยังมีการแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เช้านี้จะถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับผม ซึ่งมีจังหวัดพื้นที่สีแดงก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก เชียงราย พะเยา น่านนะครับผม แล้วก็มีจังหวัดพื้นที่สีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง ได้แก่จังหวัดลำปาง แพร่ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ครับผม และ จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับพื้นที่สีแดง พื้นที่เสี่ยงภัยสูงที่ประกาศออกมาล่าสุดเช้านี้นะครับ สิบเก้า เมษายน หกห้า ครับผม ส่วนการพยากรณ์อากาศเช้านี้นะครับ สิบเก้า เมษายน หกห้า จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ มีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกนะครับ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับผม ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและก็ฟ้าผ่าได้ครับ ส่วนเกษตรกรก็ต้องเตรียมการป้องกันผลผลิตที่จะเสียหายได้นะครับผม การพยากรณ์อากาศเช้านี้นะครับ สิบเก้า เมษายน หกห้า คือภาคเหนือนะครับ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่งได้ มีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และตากครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดเลย บึงกาฬ ชัยภูมิ และนครราชสีมาครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง มีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสครับผม พื้นที่ของท่านอากาศเป็นยังไงกันบ้างมีฝนตกหรือไม่อากาศร้อนหรือไม่ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้เช้าวันที่ สิบเก้า เมษายน หกห้า ขอให้สู้ๆกลับมาทำงานวันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ